สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพา มาหาน้องไหมแก้วอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้ยินข่าวว่า ผีแม่ลูกมาหาอีกแล้วว่าซั่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศล ให้เฮ็ดบุญนำแน่แต่ถือเลขตัวนี้ สิเป็นเลขตัวใดเลขตัวเก่าหรือตัวใหม่ ก็ถาเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิได้บ่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆเด็ดจากทางช่องท่องมีสามดาวเนาะค่ะเนาะ ก็ไปเบิ่งคลิปน้องไหม พร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะน้องไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดี ป.1/2
ป.1/2เนาะครับเนาะโอ้ยยินข่าวว่าแม่เพิ่นว่าอันผีเด็กน้อย ผีแม่ลูกมาหาอีกแล้วว่าซั่น ผีแม่ลูกมาหาฝันอีกแล้วครับท่านผู้ชม สิฝันว่าจังไดก็ไปฟัง กับน้องไหมเนาะครับเนาะอีหลาฝันว่าจังไดนอ เว้าให้บ่าวแอมฟังแหน่
ฝันว่าผีแม่ลูกมันมาหาเหมือนเดิม
โอ้มาหาเหมือนเดิมมาหาแบบไหนอีหลา
มันกะมาหามันกะเดินมาในความมืดกับลูกของมัน
บ่ โอ้เป็นแบบใดอีกบาดต่อไปบัด
เรามันก็บอกว่ามันมีของมาฝากนำ
อิหยังมาฝากอีหล่า
กะขนมนมเนยพวกกล้วยนี่แหละ
ขนมนมเนยกล้วยหลายอย่าง
จ้ะ
อีหล่าได้กินบ่
ได้กินอยู่กับผีเด็กน้อยไปนั่งกินกัน
โอ้ยผีแม่ลูกซื้อของมาฝากอีหล่าหลายอย่าง ว่าสิเป็นกล้วยเป็นหยังกินกันบ่เออขอโทษหลายๆเด้อครับท่านผู้ชมเอาเว้าให้มันเบิ่งเว้าอีกเบิ่งกินแล้วเป็นจังไดบาดนี้
กินแล้วก็ไปเล่นของเล่นเงินน้อย
เป็นต้องเรียนท่านน้อยคือเก่า
คือเก่า
อ่ะเว้าต่อไป
เล่นกันจนค่ำเลย
โอ้ครับเล่นจนค่ำจนมืดคือเก่า
จนค่ำจนมืดคือเก่า
ฝันเป็นจังไดอีกบาดนี้เอ้า
ฝัน เหรอแล้วก็แม่เพิ่นก็ให้เงินมาเหมือนเดิมแล้วก็ เขียนตัวเลขใส่เหมือนเดิม
เขียนตัวเลขใส่ในเงินคือเก่า ให้เหมือนเดิม
ให้เหมือนเดิม
โอ้ให้เงิน
เลข
เอาเลขตัวไหนเอาซั่น
ก็เหมือนเดิม
เลขอิหยังเหมือนเดิมเว้าเบิ่ง
561
561โอ้เลข561เด้อครับท่านผู้ชมเป็นตัวเก่าที่ซั่น
ตัวเก่า
โอ้นึกว่าแต่ฝันเป็นตัวใหม่ อีหลาฝันเป็นตัวเก่า
ฝันเป็นตัวเก่า
โอ้แสดงว่าเพิ่นมาบอกย้ำอีกที่ซั่นนี่
เพิ่นมาบอกย้ำอีก
เอาเงินให้อีหลา
เอาเงินให้หลาหรือ165ก็ได้
165เอากลับกัน
กลับกัน
โอ้ยเก่งหลายเว้ยบอกกลับกันนำท่านผู้ชมเว้ยคือสลาดแต่ว่าเด็กน้อยนี่เนาะอีหลาเคยซื้อเลขอยู่บ่คือฮู้
บ่เคยเห็นแต่พ่อกับแม่เคยซื้อ
โอ้ยท่านผู้ชมกลับให้ท่านผู้ชมอีกครับหัวซะก่อนนะครับท่านผู้ชมให้ก็พ่อใหญ่เคยซื้อเลขเนาะครับเนาะอันเลขสองตัวละบาทนี่เอา
เลขสองตัวก็เหมือนเดิม 2112
2112อีกล่ะกลับให้อีก
กลับ
กลับให้ท่านผู้ชมอีกแล้วเด้อครับเด้อท่านผู้ชมโอ้เอาบัดหาท่านผู้ชมเพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่อีหลาได้มาจากไสใส่2112นี่เอา
2112ได้มาจากอันนั้นเอา
อิหยัง
ได้มาจากหนูคนหนึ่งแล้วก็ผีแม่ผีลูกรวมกันเป็น12หรือ12
อืม หรือ21บ่
หรือ21
โอ้กลับให้เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะซึ่งผีแม่ลูกอ่อนผีแม่ลูกนี่มาบอกอีกเนาะครับเนาะมาบอกมาเข้าฝันอีหลาอีกบ่
มาเข้าฝันอีหลาอีก
เพิ่นได้บอกอีหยังอีกบ่เพิ่นได้ย้ำอีหยังอีกบ่
อืม
เพิ่นบอกว่าให้แม่ไปซื้อเอาเลขในนี่
โอ้ให้แม่ไปซื้อเลขเอาในเงิน
ในเงิน
อืมอีหลาถามเพิ่นอีกว่าจังได
แล้วอีหลาก็บ่ได้ถามเพิ่นแล้วเพิ่นก็เดินไปในมุมมืดเลย
เดินหายแวบไปในมุมมืด
จ้ะ
โอ้ครับซึ่งเด็กน้อยก็ฝันซ้ำๆอีหลาฝันมาจักเทื่อแล้ว
ฝันมาหลายเทื่อติดต่อกันแล้ว
อืมนี่ก็ฝันอีกเมื่อคืนนี่ก็ฝันอีก
มื้อคืนนี้ก็ฝัน
เพิ่น ได้บอกอีหยังบ่เพิ่นเป็นหยังคือมาบอกย้ำเพิ่นอยากได้หยังบ่
เพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศล
บ่
อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศล
อืมครับครับครับถูกเลขพุ่นแหล้วเนาะครับจั่งสิเฮ็ดบุญให้เนาะท่านผู้ชมเนาะอันแม่เพิ่นก็ว่าผีตัวนั้นมันบอกมาอยากให้เฮ็ดบุญนำเพิ่นว่าอยากให้เฮ็ดบุญหาแหน่เพิ่นว่าซั่นโอ้ยเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เพิ่นว่าถ้าถูกเลขเพิ่นให้เฮ็ดบุญนำบ่
เพิ่นบอกว่าคันถูกเลขให้เฮ็ดบุญส่วนกุศลไปให้เพิ่น เพิ่นอยากไปเกิดแล้ว
โอ้ครับเพิ่นเป็นหยังจั่งตายอีหล่ารู้บ่
เพิ่นตายอยู่ข้างสะพาน รถเพิ่นล้มแล้วมันก็ลงข้างสะพาน แล้วเพิ่นก็ตาย
โอ
อยู่หม้อง้หั้น
โอ้ครับครับเพิ่นบอกอีหล่าบ่
เพิ่นบอกอีหลาว่าคันถูกเลขให้ไปเฮ็ดส่วนกุศลให้เพิ่น เพิ่นจั่งได้ไปเกิด
อืมครับ ครับ คันถ้าถืกก็สิเฮ็ดบุญไปให้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ซึ่งมาเข้าฝันน้องหลายเทื่อต่อหลายเทื่อซึ่งน้องนี่ก็ บอกแม่ก็ถืก หลายงวดครับ ถืกหลายงวดแฮงครับ อันนี้ก็อยู่หน้าน้องไม้ทั้งหลังนี่เพิ่นก็สิไถปลูกอิหยังล่ะ ปลูกข้าวโพดบ่เพิ่นว่าจักปลูกข้าวโพดแหน่บักแตงโมแหน่ล่ะครับพุ่นตรงหน้าโอ้ไร่ใหญ่เนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม เทิงปลูกเทิงข้าวโพดเทิงบักแตงโมเพิ่นว่าสิสลับกันนำแหน่ เป็นตัวเลข เอ้า
เป็นตัวเลข
ตัวเลขตัวใด
ตัวเลข ก็จะเป็น12
12โอ้
21
กลับกันครับท่านผู้ชม561เนาะ561ครับ อ่ะอีหลามีแนวสิเว้าหยังอีกบ่ เว้าหยังอีกบ่
บ่ เว้าหยังอีก
ครับโอ้ครับครับผมก็ขอบคุณหนู ไหมน้องไหมได้หลายเด้ออีหลาเด้อ ที่ให้ความฝัน
ค่ะ
โอ้ย
ทองมีสามดาวก็สิสรุปตัวเลขให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะเด้อว่าสิเป็นเลขตัวใดก็รอเบิ่งเด้อค่ะ
ผีแม่ลูกมาบอกอีกแล้ว เอา
นี่เด้อค่ะ เลขน้องไหม561 561 12นี่น้องไหมเพิ่นแปลให้ เพิ่นบอกว่ากลับนำแน่165เพิ่นว่า งวดประจำวันที่17มกราคม65แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพิ่นบอกว่าผี แม่กับลูก มาหา อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศล ถ้าถืกเลขให้เฮ็ดบุญนำแหน่เพิ่นว่า สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ